เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ใส่ชุดอยู่ในวงแทงได้นะเฮ้ยใส่ชุดดิเฮ้ย
ไม่น่าเลยเนาะผมปล้นด้วยนะประเด็นอะไม่สนด้วยตีผมก่อนอะผมครับดาบผมครับดาบ
ยาว อ้าวแล้วมาคัดมาคัดเข้ายังอ่ะฮัลโหลมาคัด
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้จะเข้ากันอีกไหมเนี่ยดูทรงแล้วได้เปิดเพิ่ม
มันก็คงจะไม่เกินสิบห้าคนหรอกคุณแอด
ผมไม่ได้เปิดไว้สิบห้าผมเปิดไว้สี่คน
คือมัน เอาเหรออันนี้มันคือสี่ทับสิบห้าคุณ
เหรอ
เขา
ใช่
โอเคมีใครจะเข้าไหมหมดยังหมดยังอืมปิดแล้วนะ
โอเค
คนที่อยู่ในเหตุการณ์สองคนคือใครครับ
ผมผมผม
อันนี้ชื่อมาคัสกับสายไหมค่ะ
มาคัดกับสายไหม
ใช่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวงสายไฟ
อ๋อคืออ๋อคือเราเราที่พูดอยู่นี้ใช่ไหม
หนูด้วยใช่
อืมงั้นผมถามอย่างนี้ก่อนตอนแรกเราเจอเขายืนมืออยู่หรือยังไงครับ
ใช่ตอนแรกเขายืนเหม่ออยู่ค่ะ
อืมคือเท่าที่เช็คหลอกอ่ะเขาเพิ่งเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่ามือไว้เท่าที่ไปคุยกับเขาอะนะแล้ว
ค่ะ
หลังจากเนี้ยเขาก็พยายามหนีเท่าที่ดูในคลิปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมแล้วเขากลับมาบอกผมด้วยคำนี้ว่ามันมีคนผู้ชายมาคัดหรือเปล่าที่พูดว่า
ใช่ผม
ไม่ใส่ชุดแทงได้อ่าเขาเขาก็เลยเข้าใจเป็นว่าไม่ใส่ชุดอ่ะเขาสามารถสวนคุณได้เขาก็เลยซัดหน้าคุณซะ
<laughs> ไม่นะไม่ใส่ชุดแทงได้เราไม่ได้บอกเขาว่าให้เขาแทงเราได้แต่มันหมายถึงว่าการกระทำของเขาที่เขาไม่ใส่ชุดเราสามารถแทงเขาได้นี่คือสิ่งที่จะสื่อค่ะ
ผมขอโทษครับผมนึกว่าผมก็สวนได้เหมือนกัน
โอเคค่ะ
ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว่า
<coughs> ตอนเนี้ยเราจะเอาสองใบใช่ไหมหรือหรือยังไง
อ่าถ้าสมมติถ้าหนูคือเราเราพูดในประเด็นที่ว่าหนึ่งคือถ้าสมมติว่าถ้าเป็นถ้าสมมติเขาไม่ได้ปล้นนะคุณถ้าเขาไม่ได้ปล้นหมายความว่า เขาไม่ใส่ชุดแล้วเขาส่วนคนใส่ชุด อ่าถ้าถ้าถ้าเขาไม่ได้ปล้น แบบนี้ถ้าส่งไปแบบนี้จะได้ใบไหม
ถ้าไม่ได้ปล้นแล้วใส่ชุด อ่าอันนี้ก็อาจ ต้องดูกรณีครับบางบางทีผมก็อาจจะให้ไปเลยแต่นี่คือเขาพยายามหนีไงถ้าถ้าเป็นเคสที่แบบว่าบางทีเขาสวนมาเลยแบบไม่ได้ไม่ได้หนีไม่ได้อะไรเลยอย่างนั้นก็จะก็จะได้ครับ เออบางทีผมก็ต้องเช็คดูหน่อยว่าเขาเข้ามานานหรือยังเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีเขา
อันนั้น
ต้องบอกว่าคนบางคนเขาไม่ได้ดูดูกฎประเทศแล้วประเทศเรามันกฎแปลกๆไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาครับ
ถ้าถ้าสมมติถ้าไม่มีกรณีปล้นถ้าเขาไม่ใส่ชุดแล้วเราใส่ชุดแล้วด้วยความที่มันเป็น war time อะค่ะ แล้วคือ เราตีเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาอยู่ในวงแดงด้วย
อ่าคือต่อให้ไม่ใช่ war time ก็อ่าก็ตีได้
วง วงปล้นด้วย ใช่ยังไงเราก็สามารถตีเขาได้ถ้าสมมติถ้าไม่มีการปล้นนั่นหมายความว่าถ้าเคสแค่ว่าเขาส่วนคนใส่ชุดมา ถ้าแบบนั้นถ้าคุณบอกว่ามันได้หนึ่งใบนั่นหมายความว่าถ้าเขาปล้นอีกมันก็คืออีกหนึ่งใบหรือเปล่าอันนี้คือเรากำลังจะ
แป๊บหนึ่ง
แค่สอบถามดู
อันนี้ ถ้าถ้าถ้ามันเป็นกรณีแบบที่ไม่ไม่ได้ปล้นใช่ไหม มุมมุมมองในการพูดใน
อ่า
ticket มันจะไม่ใช่แบบนี้ครับผมจะถามก่อนว่าเออเขาเหม่อหรือว่าอะไรหรือเปล่าเขาเพิ่งเข้ามาไหมเช็คก่อนว่าเป็นผู้เล่นใหม่อะไรไหมผมจะถามอีกทีว่า
อืม
เราจะเอาใบจริงๆหรือว่าเรานี่เราก็ต้องเรียกมาคุย ถ้าสุดท้ายมันไม่ลงตัวลงรอยก็ต้องเรียกมาคุยอยู่ดีครับ
อืม โอเคค่ะ ถ้างั้นถ้าสมมติว่าถ้าถ้าคุณ วิลลี่ หมายถึงว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเข้าใจผิดเขาขอโทษแล้วอันนี้ก็
ไอ้ไอ้ขอโทษขอขอขอโทษนี่ไม่ไม่รู้หรือเปล่าว่าเขาขอโทษหรือยังก็ต้องต้องดูเขาเลยครับเมื่อกี้เขาขอโทษหรือยังอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ได้ใบเดียว เมื่อเมื่อตะกี้เมื่อกี้เขาพูดมาแล้วค่ะว่าขอโทษ
อ๋อขอโทษในดิสใช่ไหมอ่าส่วนวิลลี่ครับเราเราเป็นผู้เล่นใหม่ก็รบกวนอ่านอ่านกฎหน่อยครับเพราะว่าที่นี่มันมันแปลกๆครับมันไม่ไม่กฎไม่ค่อยเหมือนประเทศอื่นเท่าไหร่
เขาเข้าใจผิดใช่
โอเคครับ
แต่ใบใบใบไม่ใส่ชุดปล้นยังไงก็ต้องโดนนะครับ
ครับผมครับ
อ่าโอเคครับ
ต้องคืนของไหมครับเนี่ย
ขึ้นสิครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปเอาโรงเรียนก่อนครับ
อ่าโอเคครับเสร็จแล้วครับงั้นไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับมีใครจะค้านจะอะไรอีกไหม
โอเคค่ะ
ก็ดีครับรบกวนอยู่ต่อหน่อยนะครับผม
อ่ะครับของเรากรณีรถใช่ไหม กายครับ ฮัลโหล
เอ่อไม่ใช่
<coughs> ของเราของเราเรื่องอะไรครับพูดพูดได้เลย
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าต้อง
เอ่อไม่ไม่ครับอันนี้คือจะให้